บทสาธยาย ปฏิจจสมุปปาโท อิทะภิกขเว อาริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทันเยวะ สาธุกังโยนิโส มนสิกโรติ ในกรณีนี้ ภิกษุทั้งหลาย อาริยสาวกปฏิจจสมุปบาทนั้นเป็นอย่างดีโดยแยบคาย ใจผู้กระทำ อิมัสสมิงสติอิทังโหติ นี้มี นี้ได้มี อิมัสสุปาทา อิทังอุปัชชติ นี้เกิดนี้ได้เกิด อิมัสสมิงอาสติอิทังนะโหติ นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชติ นี้ดับนี้ดับสิ้น ยะทิทัง คือ อาวิชชาปัจจยาสังขารา อาวิชชาปัจจัยสังขารทั้งหลาย สังขารปัจจยา วิญญาณัง สังขารปัจจัย วิญญาณ วิญญาณปัจจยา นามรูปัง วิญญาณปัจจัย นามรูป นามรูปปัจจยา สลายตนัง นามรูปปัจจัยสลายตนะ สลายตนะปัจจยา ผัสโส สลายตนะปัจจัย ผัสสะ ผัสสะปัจจยา เวทนา ผัสสะปัจจัยเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหา เวทนาปัจจัยตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง ตัณหาปัจจัยอุปาทาน อุปาทานะปัจจยาภะโว อุปาทานปัจจัยภพ ภวะปัจจยาชาติ ภพปัจจัย ชาติ ชาติปัจจยาชรามรณังโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสสุปายาสา สัมภวันติ ชาติปัจจัย ชรามรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะ เกิดขึ้น เอวเมตัสสะ เกวลัสสะ ทุกขกันทัสสะ สมุทโยโหติ เป็นนันว่าทั้งหมดกองทุกข์เกิดได้มี อาวิชายะตะเววะ อาเสสวิราคะนิโรธา สังขารนิโรโท อาวิชานั้นนั่นเที่ยวไม่เหลือจางคลายดับ สังขารดับ สังขารนิโรธา วิญญาณนิโรโท สังขารดับ วิญญาณดับ วิญญาณนิโรธา นามรูปะนิโรโท วิญญาณดับ นามรูปดับ นามรูปะนิโรธา สลายตนะนิโรโท นามรูปดับ สลายตนะดับ สลายตนะนิโรธา ผัสสะนิโรโท สลายตนะดับ ผัสสะดับ ผัสสะนิโรธา เวทนานิโรโท ผัสสะดับ เวทนาดับ เวทนานิโรธา ตัณหานิโรโท เวทนาดับ ตัณหาดับ ตัณหานิโรธา อุปาทานะนิโรโท ตัณหาดับ อุปาทานดับ อุปาทานะนิโรธา ภวะนิโรโท อุปาทานดับ ภพดับ ภวะนิโรธา ชาตินิโรโท ภพดับ ชาติดับ ชาตินิโรธา ชรามรณัง โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสสุปายาสา นิรุจจันติ ชาติดับ ชรามรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะ ดับสิ้น เอวเมตัสสะ เกวลัสสะ ทุกขกันทัสสะ นิโรโท โหติ เป็นนันว่าทั้งหมดกองทุกข์ดับ